สวัสดีค่ะ ทักทายจากกรุงเทพนะคะ พี่น้องจ๋า ฝั่งนี้ก็คือ อยู่กรุงเทพเนาะ อยู่ฝั่งคลองสานเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ตึกรามบ้านช่องสวยงามเลยนะคะ วันนี้เราก็มาเช็คอินอยู่มุมนี้เลยค่ะ พี่น้องจ๋า มุมสวยๆนะคะ ไอคอนสยามนะคะ พี่น้องจ๋า พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาดูตึกสูงเฉียดฟ้านะคะ สูงเฉียดฟ้าแบบนี้นะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ แนมลงไปเห็นแม่น้ำเลยเนาะค่ะ มองลงไปนะคะ เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยพี่น้องเห็นเรือเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ พาพี่น้องมาเบิงเด้อ สวยบ่พี่น้อง เบิ่งกรุงเทพนำกันมื้อนี้ มาดามแจ๋วพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ น้ำท่วมอุบลนะคะ กลับยังบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ค่ะ บรรยากาศค่ำคืนของกรุงเทพเนาะค่ะ ล่องเรือสวยๆเนาะค่ะ ฝั่งนู้นเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากพี่น้องจ๋า สุดยอดเลยนะคะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ มาเที่ยวกรุงเทพร่วมกันพี่น้อง ตึกรามสวยๆเลยค่ะ งามอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งในห้างเนาะค่ะเนาะ สวยอีหลีค่ะพี่น้องจ๋า สวยงามมากๆเลย นะคะ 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 ตามมาเบิ่งพี่น้อง คือฮอดอุบลอยู่แต่น้ำท่วมไปบ่ทันได้เนาะ ก็เลยมาเช็คอินอยู่หม้องนี้ก่อนพี่น้องจ๋า ค่ะ อันนี้คือในแอปเปิลนะคะ ขายแอปเปิลนะคะพี่น้องจ๋า ไม่ใช่ผลไม้นะคะ <laughs>
อีกจุดหนึ่งเนาะที่เป็นจุดตัดนะคะ
ใหญ่มาก
ซึ่งปกติเวลาที่เราถ่ายรูปเนี่ยเราจะชอบวางคนหรือว่าของ
ๆใหญ่มากๆ คนเยอะมากๆเลยค่ะ
หรือวัตถุต่างๆไว้ตรงกลางภาพเนาะใช่ไหมฮะ
โอ้ยสวยงามอีหลีพี่น้องจ๋า สวยงามจริงๆนะคะ ห้างไอคอนสแควร์เด้อพี่น้องเด้องามอีหลีค่ะ บรรยากาศสุดยอดอีหลีค่ะ มองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จากมุมตรงข้างบนนี้นะคะ เอาลงไปดูกันนะคะ ไปเบิ่งกันพี่น้อง ว้าว สวยงามมากค่ะ
Si on descend maintenant, on peut y aller encore. Jaune.
อือฮึ
Si on descend, on peut y aller.
โอ้ยงามอีหลีพี่น้องจ๋าสวยสวยสวยค่ะ เอ๊ะ หน้าใครเอ่ย
Si on descend maintenant, on peut y aller encore. Jaune.
อือหือ
Si on descend, on peut y aller.
โอ้ยงามอีหลีพี่น้องจ๋าสวยสวยสวยค่ะ เอ๊ะ หน้าใครเอ่ย
Oui.
Waste of time, what a waste of love. You don't know the truth. Listen to your heart. Wish you knew your heart. Wish you knew what's down there. Wish you knew what I love. Wish you knew love's not far. Wish you knew love's paparazzi. Wish you knew I was the one. Wish you.